สวัสดีค่ะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้KORAPI Channel ขอนำเสนอ 3 ว่านมงคลดูดเงิน เรียกทรัพย์ค้าขายดีเสริมดวง หามาปลูกไว้ที่บ้านสักต้น นำมามอบให้ทุกท่าน ได้รับชมและรับฟังเหมือนอย่างเช่นเคยค่ะ ต้นไม้มงคลว่านมงคลและความเชื่อถือเป็นสิ่งที่อยู่คู่สังคมไทยมาช้านาน ทำให้บ้านเรือนร่มรื่นอากาศดีมีชีวิตชีวา ดูแล้วสวยงามสบายตาสบายใจ ทำให้รู้สึกผ่อนคลายความเครียดได้ อีกทั้งยังช่วยเสริมความเป็นมงคลเสริมโชคลาภให้กับผู้ปลูก เพื่อให้ผู้ปลูกพบเจอแต่สิ่งที่ดีมีโชคลาภทางการเงิน แต่มีเคล็ดลับที่สำคัญคือ หากอยากปลูกต้นไม้มงคลว่านมงคล เพื่อเสริมดวงแล้ว ท่านว่าให้ปฏิบัติดีคือหมั่นทำบุญรักษาศีลสวดมนต์ คิดดีทำดีพูดดี และที่สำคัญต้องขยันทำงานรู้จักอดออม แล้วต้นไม้มงคลว่านมงคลจะช่วยเสริมดวงให้ดียิ่งขึ้นค่ะ ว่านมงคลต้นที่1ว่านพญานาคราช ว่านพญานาคราช เป็นไม้มงคลว่านมงคลที่คนโบราณนิยมปลูกไว้ประจำบ้าน เป็นต้นไม้ที่มีจุดเด่น มีเอกลักษณ์โดดเด่นแปลกตา เพราะเวลาเขาเจริญเติบโตกิ่งก้านจะห้อยย้อยลงมา ด้วยลักษณะลำต้นของเขา มีสีเขียวกลมอวบน้ำเลื้อยโค้งงอ จึงดูแล้วคล้ายงูหรือพญานาค แต่มีความสวยงามน่าเกรงขาม ดูมีอำนาจและความขลังในตัว ทั้งยังเป็นต้นไม้ที่ปลูกง่ายดูแลง่าย ทนทานต่อทุกสภาพอากาศ นอกจากนี้ยังมีสรรพคุณเป็นยาสมุนไพร ช่วยในการถอนพิษแมลงสัตว์กัดต่อย หรือบาดแผลจากคมเขี้ยวสัตว์ ต้นพญานาคราชหรือว่านพญานาคราช มีความเชื่อว่าหากบ้านใดปลูกว่านนี้ไว้ จะช่วยเสริมความเป็นสิริมงคล เสริมดวงด้านการงาน พบเจอแต่ความเจริญรุ่งเรือง ผู้คนเคารพยำเกรง บางตำรากล่าวว่าจะช่วยป้องกันไม่ให้งูเข้าบ้าน นอกจากนั้นยังถือเป็นว่านเสี่ยงทาย เชื่อว่าหากใครปลูกเลี้ยงไว้ เจริญงอกงามออกดอก ทายว่าบ้านนั้นจะมีโชคลาภทางการเสี่ยง มีโชคลาภเข้ามาอย่างไม่คาดฝัน หรือมีดวงชะตาชีวิตที่ดีค้าขายดี ว่านมงคลต้นที่2ว่านเศรษฐีวิลสัน ว่านเศรษฐีวิลสัน จัดเป็นไม้มงคลเป็นไม้ประดับใบสวย มีความเชื่อว่าเป็นต้นไม้ให้หวยให้โชคลาภ ช่วยดึงดูดเรียกทรัพย์เข้ามาสู่บ้านของคนปลูก และถือเป็นต้นไม้มงคลของไทย หากบ้านใดปลูกไว้ จะทำให้โชคดีมีโชคมีลาภเสริมดวงเงิน โดยเฉพาะเรื่องการเสี่ยงดวง เป็นว่านเสี่ยงทาย หากบ้านใดปลูกแล้วเจริญงอกงามสมบูรณ์ดี ดูแลต้นนี้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะเวลาที่ว่านเศรษฐีวิลสันออกดอก จะถือว่าเหมาะกับการขอโชคลาภมากที่สุด วิธีการขอโชคลาภให้ท่านสำรวจดูว่าว่านเศรษฐีวิลสันมี9ใบครบไหมหรือมีดอกไหม ถ้ามีก่อนถึงวันหวยออก 1-3 วัน ในช่วงเวลาโพลเพลให้จุดธูป9ดอก ตั้งนะโม3จบ แล้วสวด พุทธบูชาธรรมบูชา สังฆบูชา นะมะพะทะจะพะกะสัก อิติสุขโตอรหัง พุทโธนะโม พุทธายะ ปฐวีคงคา พระภูมิเทวา นะมามิหัง สัมปติชามิ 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 จากนั้นให้ตั้งจิตอธิษฐานขอโชคลาภแล้วเข้าไปนอน หากฝันเห็นเลขให้ลองเสี่ยงดู หากไม่ฝันให้มาดูที่ต้นไม้ ซึ่งสิ่งนี้แล้วแต่โชคลาภกฎแห่งกรรมของแต่ละท่านด้วยนะคะ ว่านเศรษฐีวิลสันเป็นไม้ประดับ มีลำต้นคล้ายสาวน้อยประแป้งลำต้นตั้งตรง ปลายยอดชี้ขึ้นท้องฟ้าลำต้นเป็นปล้องสั้นๆ ใบมีสีเขียวผิวเป็นมันวาวขนาดใหญ่ มีใบแข็งและหนาคล้ายใบกล้วยแต่ใบจะสั้นกว่า มีกลิ่นเฉพาะตัวที่ไม่เหมือนใคร ข้อควรระมัดระวัง ทุกส่วนของลำต้นมีน้ำยาง และยังมีพิษเพราะหากถูกบริเวณใดของร่างกาย หรือรับประทานจะเกิดอาการแสบร้อนคันหรือตาบอดได้ ว่านมงคลต้นที่3ว่านกวักแม่ทองใบ ว่านกวักแม่ทองใบกวักใบพายหรือกวักทองใบ เป็นว่านมงคลโบราณพบหาได้ยากในปัจจุบัน เป็นว่านที่มีหัวอยู่ใต้ดิน มีลักษณะกลมคล้ายหอมหัวใหญ่ มีก้านใบแตกออกจากหัว ก้านใบด้านบนแบนแต่ด้านหลังนูน กลางใบมีร่องสีเขียวเข้ม หน้าใบเป็นเส้นอย่างเห็นได้ชัดมีความหนาพอประมาณ แตกใบออกเป็นสองข้างสลับกันข้างละใบ ดอกมีสีขาวเหมือนดอกพลับพลึงมีเกสรสีเหลืองกลิ่นหอม ในด้านความเชื่อ เชื่อว่าจะช่วยเสริมความเป็นสิริมงคล เรียกโชคลาภดึงดูดทรัพย์ จึงเหมาะที่จะปลูกไว้หน้าบ้านหรือร้านค้าขาย เพื่อประดับตกแต่งบ้านให้ดูสวยงาม บางตำราเชื่อว่าว่านนี้จะดึงดูดให้ผู้พบเห็นเกิดความสนใจ อยากเข้ามาอุดหนุนภายในร้าน หรือเรียกโชคลาภเข้าร้านเข้าบ้านไม่ขาด ตามตำรากล่าวว่าหากนำว่านต้นนี้ไปปลูกร่วมกับว่านมหาโชคและว่านมหาลาภว่านสามอย่างนี้ยิ่งจะถือเป็นมหาโชคลาภร่วมกัน นอกจากนั้นเป็นว่านเสี่ยงทายผู้ใดมีไว้ในครอบครอง จะเป็นสิริมงคลบันดาล ให้ประสบโชคลาภอยู่เนืองๆ ถ้าว่านต้นนี้ออกดอก ให้นำผ้าสีสดๆ นำไปผูกแล้วตั้งความปรารถนา เชื่อว่าจะได้สมความคิดปรารถนา ผู้ใดมีโชคลาภอยู่แล้ว ถ้าว่านต้นนี้ออกดอกจะยิ่งมีโชคมากยิ่งขึ้น ก่อนปลูกต้นว่านและก่อนรดน้ำ ให้เสกคาถา นะโมพุทธายะ 3 จบ หรือคาถามหาลาโภโหตุภวันตุ เม 3 จบแล้วค่อยรดน้ำ เพื่อความเป็นสิริมงคล เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน และนี่ก็คือสาระน่ารู้ที่ KORAPI ได้นำมามอบให้ทุกท่าน ได้รับชมและรับฟังเหมือนอย่างเช่นเคยค่ะ ทางช่องของเรา หวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะคะ ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ หากคุณผู้ชมชื่นชอบเนื้อหาสาระต้นไม้มงคลว่านมงคลความเชื่อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระใหม่ๆ และได้รับชมเนื้อหาแบบนี้ก่อนใครนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ